เอาละครับพี่น้องเอาเลยครับ เอาละครับ อู้นี่ครับ เอาเลยครับ เอามาเอาไหม เร็ว
ไว้ดักกลางไป
เอาเอา เอาครับเอาครับ บ่อ่ำจับจับกลางก่อนครับ สวัสดีครับผมพอกันนี่แหละครับหนุ่มอีสานบ้านป่าหาอยู่หากินครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่าวอ่ำครับ บ่าวอ่ำครับผม
สวัสดีครับผม
ใส่บ่วงครับวันนี้ครับ มาลองเบิ่งไม้บ่วงครับ อยู่ทุ่งนาบ่าวอ่ำครับมีแต่หญ้าครับ <laughs> หนูคือสิ
บออมบออมตกซิกว่าหนูอาละวาดป้าเขา
สวัสดีครับ
ก็เลย
ผมบ่วงครับ
สี่สิบหลังครับ
เอาทองยักษ์หลังนั่น
สี่สิบกว่า
ว่าสี่สิบบ่ไม่หาสี่บ่ต้องบ่ดียักษ์หลัง
ของผมสามสิบ
สามสิบบ่
บ่วงปีที่แล้วครับ ถ้าเบิ่งว่ามันสิมานบ่
ถามมาลุ้นเบิ่งน้ำกันครับ
ติดตามครับติดตามคำแล้ว
ไป ครับพี่น้องใส่หลังแรกครับหลังแรกครับ ไปครับไปครับ เบาทองเบาทองใส่น้ำกันแท้เลยครับ ว่าในทุ่งนามีน้ำครับทุ่งนามีน้ำ หนูกับสิเลนขางกันแท้แล้วครับ เห็นบ่บ่ทอง เห็นบ่
นั่นแหละ
ทองแลนบ่น่ะ
เนี่ยเออ นี่ดิ
เห็นอยู่เหรอ คำนะครับพี่น้องครับคำแล้วคำแล้ว ขออนุญาตหา ห้องหนูกันครับ นี่สิข้ามก่อนครับ ครับพี่น้องห้องหนู ใส่หลายๆหลังแล้วครับหลายหลังแล้วหาของหนูอีกก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ย่างมากพ่อขวยหนูดีครับพ่อขวยเลยครับ มาลุ้นเบิ่งครับถามมาลุ้นเบิ่งครับ ว่าสิมานบ่ครับ เห็นขวยจังซี่นะบ่พลาดนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งข้องหนูก่อนครับเบิ่งข้องหนูไปเรื่อยๆนะครับ มาลุ้นเบิ่งกันครับพุ่นละ ส่งใส่แล้วเดี๋ยวพอกันครับ
หนูหน่อย
เบิ่งเบาอ่ำครับเพิ่นใส่ นี่เด้ข้องหยังคือใหญ่แท้นี่
เขาเอาใส่คล้องคล้องคล้องเยอะๆนี่เขาได้หนูใหญ่แต่คล้อง ใส่แต่คล้องเป็นแสนที่ใดได้มีแต่หนูน้อย
ใส่เบาอ่ำ โอ้นี่ ครับพี่น้อง ครับ
ที่จังมันเล่นเพิ่งคันแท้
เบิ่งพื้นที่ครับพื้นที่
นี่ว่ามันเรียนกองนี่ว่า
ไม้เนี่ยครับไม้บ่ใหญ่หรอกครับลงสี่คนครับ
ต้องสี่คนครับ
มันใส่เปลือกหอยที่เต็มเลย
ลองมาลองใส่เบิ่งครับว่าสิมีโตบ่ครับน่าสิมีนะมีขวยอยู่นะครับ
แต่ว่าทางคนก็น้อยๆเลยเนี่ยดีทางบ่ใหญ่เลย
น้อยแล้วมันแบกยางเอา เฮ้ยบ่ดีใส่ตัวใด ใส่บ่อุ้ย
ขึ้นกันแท้แท้
ถึงแท้แท้บ่
แม่นบ่
ใส่ทางใต้เลย
ใส่พี่เลยบ่
ฟังพูดฟังพูดเออ เด็ดกับพี่น้อง
ดูดิ ฝุ่นจะใส่ไปแตะฝุ่น
ฮะ
นี่ไปหานั่น
ฮะ เออจบไปนั่นน่ะ ต้องเซียนมาเบิ่งน้ำกับเซียน เซียนนี่คุณสำเริกมาคือหยังตั้งมันแสน มีบ่มีบ่ฮู้มีมักคือหยังของมันแสน
คือบ่ใส่ไม้นี่แต่
หืม
นี่บ่โอ้ยมาเบิ่งนี่
ไป ไป
นี่มาเบิ่งไม้นี่ นี่ของนี่ไหม นี่
ของลงบ่
เออมันขึ้นมาพี่ล่ะ เป็นจังไดบ่าวทองพูนบ่าวทองยางครับพูนครับ พูน พูนครับบ่าวทอง เอฟ ซี บ่าวทอง
พี่เลยบ่มันขึ้นบ่เหนียเนาะ
ขึ้นนั่นละ บ่วงลวดครับลวดเบอร์สิบสิบสามนะครับ บ่วงพี่กายครับผม
มันกินหอยเป็นปุ๋ย
ปะโถ คือข้างเลย
โอ้ยวันนี้ก็ห้อยแลนใหม่ๆแล้ว
ไอ้เออ
เนาะ
อืม
ของนี่แหละครับเนาะเดี๋ยว แม่นบ่วะ
ห้อยขี้ตมเลยแล้วเอาเลยตัวนี้ละ
มันนี่บ่ มันนี่เนาะ
อืมใส่หมองแคบๆนะ เลือกมองมองใส่แคบๆจังอันนี้
พี่บ่
ให้มันเข้าหัวเลยนะปั๊บหลุด <laughs> บอกคือยังไง
นี่ตัวหมองแคบ ต้องแคบมาละกา
มันต้องเจอหลักใหญ่ๆ
หลักยังนี่ หลักต่อข่วยผู้หลักต่อข่วย
หลักลามควายกับงูนก
หลักน้ำข่วยครับพี่น้อง หลักบ่วงเพิ่นเฮ็ดข้างแข้งครับ
ซ้ำนี่ก็เอากูอยู่ครับกล้วย บ่มีหัก ซ้ำนี่
ใส่ก็เฮ็ดบ่วงเฮ็ดจังได
บ่ฮู้ครับผมก็ตามสูตรเขาครับผมก็เต็มที่กันนะครับ
เอาใหญ่บ่ ใส่เบิ่งแหน่ นี่ครับเอาซ้ำนี่แหละครับ ใส่ลงไปในพื้นก็ห่างขึ้นมาจาก จากพื้นประมาณ นิ้วโป้หนึ่งครับ นิ้วโป้หนึ่งครับ ห่างขึ้นมาจากพื้นนะครับ แล้วหนูยางหนูแลนนั่นมันแลน ยกยกหัวขึ้นนะครับ
มานี่บ่
ทาง ฟังนี่ก็มี
ติดตามบ้างครับพี่น้อง
อย่าเสียกันลงน้ำ
ครับพี่น้อง กันใส่แล้วนะครับบเบิด <laughs> บเบิดครับ
หมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
มาสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ข้องนี่ไม่ได้ใส่ แต่อยู่หลังหนึ่งอยู่หัน อู้ปลาลูกคอกตัวนี้ ถ้าไม่หลุดน้ำกันมือเสาครับ นะ
เห็นว่าเป็นปลาลูกคอกับกินยาก
บ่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 ไปกับไผแล้วครับ บ่วงหายบ่
บ่วงหาย
<laughs> ไปไปบ่วงหาย
แต่เดี๋ยวผมไม่ได้ติดหัวหาหมองจะใส่อย่างไรลืม
ไม่ได้มัดไม้ไปครับ <laughs> ใส่ ใส่สะไปเลยครับ
ไม้ก็ได้เฮ็ด
อันเห็นก็ตัวใดตัวใดถือครับ ยังเห็น น่าน่าสิบ่พลาดนะครับ ห้องหลายอยู่ครับหนู นะครับทำหลุดน้ำกันครับมาอื่นเศร้าแล้วครับ อื่นเศร้าพ่อกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ เศร้าแล้วครับ พยายามบ่วงครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่ามีผลงานบ่ยามเช้าครับ
ไปครับ เบิ่งครับมันสิมีตัวบ่ครับเห็นตัวบ่ครับ บ่น่าพลาดนะครับ เอาละครับพี่น้องเอาเลยครับ เอาละครับ อู้นี่ครับ เอาเลยครับ เอามาเอาไหม เร็ว
มาไว้ดักกลางไป
เอาเอา เอาครับเอาครับ บ่อ่ำจับจับกลางก่อนครับ ครับพี่น้อง มาแล้วครับตัวหนึ่งครับ ใส่สวยเลยครับนี่ครับ กำลังงามเลยครับ ครับไปรุ่นกันอีกครับ เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับนี่ครับ ครับอุ้ยมานี่ครับ เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวให้ปอม เอาก่อนครับให้ปอมจับเอาก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ
สองครับผม
เตียบที่สองครับพี่น้อง
เตรียมสองครับ
มานี่ครับนี่ครับ สองแต้มนะครับพี่น้อง ไปรุ่นกันอีกครับ
ผลงานสองแต้มครับวันนี้
สุดยอดเลยครับ
คือว่า ผ่านอยู่ครับ
เปิดไม้ หนูครับนี่ <laughs> ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ครับเบาดีบ่ได้มายามน้ำครับยาหยากเบียกเพิ่นครับ อ่ะสุดยอดเลยครับ ครับเอ้ย
ใส่งามอยู่ครับสำเร็จ
ใส่กำลังงามเลยครับสำนีครับ
หน้าก็ยังไม่ทันได้ล้าง
<laughs> ฝ่าคืมครับฝนตกครับ มีเส้นไหมล่ะครับ ขอฝากไว้สักหน่อยครับ
อย่าลืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมหนุ่มอีสานบ้านป่าหาอยู่หากินครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้สู้ผมนำด้วยครับ สวัสดีครับผม
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ